สบายดีป่าลุงสบายดี เอฟ ซี แถวแพงพอๆก็เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องกับซองน้องมวย หลังจากที่กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
ป้าตัวเสียงหนึ่ง
หลังจากที่กินแกงหน่อไม้แล้วเฮาก็พากันมา
เครื่องบินแน่เครื่องบินแน่
ฮะ
ขุดห้องน้ำ น้องมอส
ไปแม่มอสเอิ้นพอมานะ
เอามาพอมา
มามามา สาวจ่อยสมาขยันขันแข็งแท้มื้อนี้ หลังจาก
น้ำคุณห้องน้ำพี่น้องเด้อ
ขุดแล้วเฮาก็สิได้ขุดเปลี่ยนสาวจ่อยหั่นแหละ
แม่
เพราะว่ามันลงภาพสองบ่ได้แต่ว่า
เนาะ
ได้แต่ภาพเดียว
อืม
ลงภาพสองนี่บ่ได้เลย เอาน้องแมน เบาต้าบานนี้ ได้ยินว่าพากันถือเลขกันสนั่นว่าซั่น เลขสามโตเต็มว่าซั่น
อยู่บ่ได้เนาะ
<laughs> เพิ่นถือเลขพี่น้อง ส่วนเฮากับสาวจ่อยนี่ได้กินแต่แกงหน่อไม้
ไปยังไงไปยัง
มาพี่มาพี่มาพี่ เออดูนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง โดย
น้องบี้ให้กำลังใจสาวจ่อยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ถ้าเฮาลงขุดภาพสองบ่ได้ดอกบาหมู่ ให้สาวจ่อยขุดแล้วถ้าเฮาเมื่อยเฮาก็พากันลงเนาะ
แม่
ถ้าจอยคนแรกอะส่วนขึ้น
แม่นส่วนขึ้นเปลี่ยนกัน
มาสั้นๆ
โอ้สาวจ่อยบุกเลยบาดนี้
มันมันบอกเขาไปแล้ว
ฟ้าขึ้นยากทำไมบ่ ทั้งยากทั้งนักพี่น้อง
ง่ายง่าย จ่อยบ่มักบ่
เออ เสียงหัว คือออกทำไมเนาะ
ไปหาสวนยืมสวนคนสามที่เจ้า ไปหาไป ไปยืมสวนลุงทุกวันไป
คนมากหรอวะ
สาวจ่อย ได้ยินข่าวว่าห่วงเบาหมู่อยู่บ้านเจ้อำมาลาแม่นอยู่บ่
บ่จ้า
เคลียร์เด้อ
บ่พี่น้องบ่
บ่แม่นความจริงบ่
ความจริงจ้ามันมีจ้า
บ่มีพี่น้อง
ไม่ออกจากคนนะเนาะ
แม่นไหมมันอ่อนอยู่
อืมตักขอค่ะ
บ่าวหมู่บ่าวแม่น น้องบี้ น้องบี้ก็นั่งให้กำลังใจสาวจ่อย อืมสาว แม่นเพิ่นถ่ายด้ามแล้วเพอมันสั่น
คนสัตว์สัตว์เนาะ
ไผสั่น
นี่น่ะ
ฮะจัดไปเด้ ใช่ไม่ใช่ถูกเมียกัน
บ่แม่กะคุณแม่ถามหาเนาะบ่แม่กัน
ขาย
จ้านั่นแหละ
ขายถามหา
คุณแม่
คุณแม่ใจคุณแม่เออ
มาลากากีนี่
จกก็สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ใส่ไม่ถือลูกดีเกิดต้น
จกกับ
อืม
ยอดพี่น้อง เอ้ยจกหน่อยพอดีค่ะ
ไปไป โอ้ยไม้อ่อนครับ
น้องบีตัวแสบให้กำลังใจสาวจ่อย
น้องมีไหมพี่แล้วจอยเมื่อยบอกขึ้นมาก็ได้เด้อคันเมื่อยขอสิลงไปโทษ
โอ้ยตับพันบดนี่
ลงบ่ ลงบ่ ลงบ่
อันจะจะ
บ่ตกนะ
อืม
มีหยังก็ มีโหลดตามนะ โอ้โหลดอยู่เพียง
มันมีแต่หมักหินเนาะบ่หมู่
แม่
หินนั่นน้ำหนอนแต่ว่านี่
แม่ที่นั่นน่ะ
อุ้ยจอ พวกข้าแม่นจอนอันไหนคือสิยากอยู่เนาะ
นี่
มาจะจองขวาไอ้
เอาขึ้นต่อ
มา
น้องมอส
สบายแล้ว
เปลี่ยนสาวจ่อยฮะ
สบายปะลูกขันสบายกับสบายสบายหลอกซ้องว่ะ
เปลี่ยนกันสินะ
เปลี่ยนกัน
เอ้าคุดทำไม
เอาคน
ที่ลงพูด
เปลี่ยนน้องมอสไป
มันอ่อนมาไม่มัน
โอ้ยโจกกระดาษ ตัวไรอันนี้ตัวนี้กระดาษยาวเกิน
โอ้ น้องแมนติดใจโจ๊กว่าซั่น มักอันใดน้องแมน
บ่มักจักอัน
บ่มักจักอันว่าซั่นบ่มักจักอันแล้วก็
ของผู้สาวสิให้มักได้จังได
เนาะ
ขุดเลยป่ะนี่
ยกใหญ่ๆได้แม่น
ดาบยาวโพด
เนี่ยโหดว่ะนะ สองมื้อสามมื้อเด้อ
เอากวางสำนี้กวางกวางนะ
โอ้เจ้าสิสิก็เจ้าสิก่อเจ้ากวางเลยจ้ะ
ลูกก็บอกเขาบ่
พายุกำลังเข้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ โอ้ยอย่าไปใกล้ได้อบักล่ะ
บ่
บอกก็
เออยัน
ลงมาได้
ยันโจก แม่น
ไปไปไป
มาลองซามาลองซาเว้ยยัด ไปนั่งพี่ไหม ไปนั่งพี่ไปนั่งพี่
โอ้บ่แม่นลงเองบ่น่ะ
ว้าย
บ่แม่นลงเอง
แล้วจอยสิไปไสกันน่ะ
สบายดีปะลุง
สวัสดีพี่น้อง
สมบัติน้อง
สบายดีป่าลุง
เอ๊ะแล้วจอยไปสิลงเองบ่ลงเอง
หึ สาวจ่อยเพิ่นสู้ได้มื้อนี้
นั่นนั่นนั่นน่ะ สู่จกข่อยบ่ได้ดอกจกข่อยเป็นทั้งใหญ่ทั้งยาวได้น่ะที่ว่าแม่น
มาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ย
เฮ้ย
ว่าซั่น
หึ
เออคนมาเด้อ
หึ
ฮะ
คนมา
พายุบ่
คนมาโอ้คนมาก็ไม่ต้องเกรงกลัว
พาดเกิดหยังขึ้นบาดนี้
นี่
เกรงใจซื่อก็พอ
มีแต่เกรงใจซื่อๆก็พอ นี่
พายุเข้าเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อขุดได้เกือบเมตรหนึ่งนะ
บ่าวขวัญกับพาสาวจอยแล้วก็
มาเออ
บ่าวหมู่พี่น้องเอ้ย
ประมาณฮอดประมาณหกสิบเซนใช่ไหม
พาเพิ่นไปบุกบุกไสน้องงูมาเฮามื้อนี้ บ้านเจอำมาลา
ว้าสบายเจอัมบัวนะ
แม่น
พาสะจอยไปหาคุณแม่ว่านะ
แม่นแล้วก็พาบ่าวหมู่ไปหา
ทำทำทำ โอ้ยออกมาหน่อย
คุณแม่
ไปวะ
กาคุณแม่ให้หอมแก้มหอมย่าง
โอ้สาวจอย
โอ้ยอยากพอเด้เนาะว่าซัน
เนี่ย พ่อว่าสั้นซะน่ะ
ให้ว่า
บัดพ่อพ่อยังไม่ได้เลยบัดตากะบัดพ่อ
ญาติคือกัน
แม่น
น่าเลย
ญาติคือกัน
เนี่ย
มุขคือบ่ย่าน
นะ
บะมุขคือเป็นญาติ
เจ้าบักยะนะเจ้า
สะจอย ให้เราเป็นตะกล้องกันนะ
บะ บะ
สีลองคุย
มุขคอยจะจะคือย่านคอยแหละ น่าน
เออไม่ไม่รวยสั้นน่ะเออตัวไหนฮะ
คุณแม่ว่าย่านโอ้ย
บีระวังตีระวังตี
เจ้าขออนุญาตเนาะขอคอยชวนของน้ำล้อมผู้ด่าผู้เขา
ย่าน ส่วนย่าน
ว่าซ่า
ว่า
ว่าตาส่วนข่อยก็ขาต้อง
บ่ต้าเพิ่นเว้าหยังพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ได้ยินว่า ห้องน้ำห้องน้ำว่าซั่น
ว้ายติตาข่อยเอง
เอาต่อต่อ ลงไปเด้อเถอะเนาะ
มา ที่ว่าควัน
สวัสดีพี่น้อง
อืมน้องมี
โอ้
ถึงคิวเบาต้าเลยพี่น้องบ้านนี้
สบายดีป่ะลูก
ติดต่อหัวว่าตาเนาะ
ว่าเสียให้ไพ่แล้วภายในมื้อนี้ว่าซะ
โอ้บ่ได้ดอก
เออ
จัดไปคะแนนนะ
คือได้พอนี่นี่
ไม่เดือกดื่นกับเหตุแล้วเนาะ แจกน้องซ้ายเอาโคมมาให้เลยมันลอย
ไงโทษ
เขามาฮอดเลยพี่น้องบ่ควันกะ
จังหน่อยโทษเอาผู้สาวสาวบาตา
สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องจะได้กับพ่อกันโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ย
ห่วย
เนาะ
สบายดี
ไปเลยพี่น้อง
ยัน
ผ้าพ้นก็มา
อ๋อโอเคโอเค